สวัสดีครับ TSL Speaker ร้อยเอ็ดครับผม มื้อนี้สิมาอัปเดตนะครับ ตู้จอมอนิเตอร์นะครับ เบิ่งว่ามันจะเฮ็ดยากขนาดใด มันจะทำยากขนาดไหนนะครับ มันยากหม่องนี้ครับ หม่องเข้าโค้งนี่ครับ กว่ามันสิโค้งได้แบบนี้นะครับ โหดเติบหนึ่งอยู่นะครับ กว่ามันจะโค้งได้นะครับ เอา กว่ามันสิเข้าโค้งได้เนาะ กว่ามันสิโค้งมาได้ระดับนี้นะครับ เพื่อคุณภาพนะครับ เพื่อคุณภาพ เพื่อความสวยงามนะครับ รับประกันนะครับ สวยงามทุกใบนะครับ ตู้จอมอนิเตอร์ เฮ็ดตู้ เฮ็ดมอนิเตอร์ก็ได้นะครับ ทั้ง 12 นิ้วแล้วก็ 15 นิ้วนะครับผม สามารถเฮ็ดได้ทั้งตู้จอแล้วก็ตู้มอนิเตอร์ครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามเบอร์โทรครับ ฝากไว้นำแน่ครับผม TSL Speaker ร้อยเอ็ดครับ